บทที่54ลามะเจ้าอาวาสพูดกับฉันเรื่องใบอนุญาตผ่านแดน เสียงของกาปง แจ่มชัดถนัดถนีและจิกเม่ก็ทำหน้าที่ล่ามได้อย่างน่าชมเชย พวกคนใช้และผู้หญิงกับเด็กออกไปจากห้องนั้นแล้ว บรรยากาศภายในห้องที่สว่างด้วยแสงตะเกียงน้ำมันเนยซึ่งจุดไว้ตามที่ต่างๆดูเป็นงานเป็นการกว่าเมื่อครู่ ไฮโนลิชสบตาคิชันความหวังที่จะเดินทางคืบหน้าให้ถึงนครหลวงของธิเบตฉายแสงไรๆอยู่ในใจเขาบ้างแล้ว เป็นอีกครั้งที่ชายหนุ่มนึกดีใจ ที่น้องสาวคนเล็กเดินทางมาด้วย มาช่วยให้ปัญหาเฉพาะหน้าคลี่คลายไปได้บ้าง กาปงผู้มีตำแหน่งและที่พักในเมืองกาตกยังคงกล่าวต่อไปเรื่อยๆเว้นพักให้จิกมีแปลเป็นระยะระยะเช่นเคย ท่านเจ้าอาวาสและฉันไม่เคยได้ข่าวคราวนักโทษชายเฉลยศึกที่พวกคุณตามหาเลยถ้าสองคนที่ว่านี่หนีเข้ามาจริงก็คงมีปัญหาไม่น้อยพวกคุณเองก็คงจะรู้ แต่ก็เอาเถอะ ฉันจะออกใบอนุญาตผ่านแดนจนสุดเขตท้องที่ที่ฉันมีอำนาจปกครองก็แล้วกัน นับว่าเป็นความกรุณาอย่างยิ่งแล้วล่ะครับ คิชันตอบกลับไป อย่างน้อยเท่าที่รู้มาอำนาจการปกครองของกาปงผู้นี้ก็จะช่วยให้ทุกคนเดินทางต่อไปจนถึงชายแดนเนปาล ซึ่งก็ยังดีกว่าถูกบังคับให้หันกลับอย่างที่หวั่นๆกันไว้ในเมื่อวานนี้ พวกคุณต้องสัญญาว่าจะไม่เดินทางเกินเลยห้ามเขตที่บอกไว้ในใบอนุญาตนี่ เสียงกล่าวสืบไป ทางผ่านจากยับนักไปจนถึงลาซาจะมีเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นดูแลเหมือนที่นี่นั่นแหละ จะไม่มีใครยอมให้คนต่างชาติผ่านเข้าไปถึงในธิเบต ไปจนถึงลาซาได้เลยถ้าไม่ได้รับการยินยอมตกลงจากรัฐบาลที่เมืองหลวง ผมได้เรียนให้ลามะ ท่านเจ้าอาวาสทราบแล้วว่าเราได้ติดต่อไปยังลาซาก่อนออกเดินทางคิดว่ายังไงยังไงก็จะต้องได้ข่าวพร้อมใบอนุญาตผ่านแดนที่ใดที่หนึ่งระหว่างทาง คิชันต่อรองต่อไป ถึงจะเป็นอย่างนั้นจริงๆกว่าข่าวจะมาถึงใบอนุญาตหรืออะไรที่ว่าก็ต้องใช้เวลาเป็นเดือนๆล่ะคุณ เอียลิสได้ยินกาปงตอบ ชัดถ้อยชัดคำต่อข้อต่อรองนั้นอย่างสุภาพท่าทีกริยาอาการก็ดูเป็นมิตรยิ่งกว่าที่หญิงสาวคาดคิดด้วยซ้ำ ไม่ต้องสงสัยเลยว่าภาพเขียนเหมือนคนจริงที่หล่อนเอื้อเฟื้อจะเป็นที่พออกพอใจของบุรุษผู้นี้ไม่น้อยเลย คิชันเป็นฝ่ายนิ่งอึ้งอั้นไปในที่สุด คำพูดของกาปงชวนให้ชายหนุ่มสะดุดคิดขึ้นมาได้ว่าการคาดคะเนต่างๆที่แล้วมาควรจะต้องคำนึงถึงว่ากำลังติดต่อกับใครผู้ใดมากที่สุด ธิเบตเก็บตัวแยกตัวเองออกจากโลกภายนอกนานเต็มทีมากเต็มที มีหนำซ้ำยังขาดวิทยาการใหม่ๆจากการเก็บตัวและไม่ยอมให้คนต่างชาติหรือวิทยากรสาขาอาชีพต่างๆผ่านเข้าประเทศได้ง่ายๆ เชื่อเราเถอะ กาปงกล่าวสืบไป และจิกเม่ก็ทำหน้าที่ล่าม พวกคุณจะอยู่พักผ่อนที่นี่จนกว่าจะพร้อมออกเดินทางก็ไม่มีใครว่า ใบผ่านแดนนี้บอกรายละเอียดแล้วว่าคุณจะต้องใช้เส้นทางผ่านที่ งักยูเซอร์ซกมงเซ บากาตกเข็นโลลุงซัมซังตรักซัมและ ขยับนัก ฉันจะลงหมายเหตุไว้ด้วยว่าพวกคุณมีสิทธิ์ที่จะขอซื้อแลกเปลี่ยนจามรี2ตัวเพื่อบรรทุกของพวกพ่อค้าจะต้องขายเสบียงให้ในราคาท้องถิ่นและให้เชื้อเพลิงไว้ใช้หุงต้มป้องกันความหนาวโดยไม่คิดมูลค่า คำกล่าวในประโยคท้ายๆผู้พูดดูจะยิ้มแย้มอย่างพอใจในความเอื้ออารีเป็นพิเศษของตนอ๋อ กาปงผู้มีหน้าที่ปกครองท้องถิ่นอีกหลายเขตและมีศูนย์กลางอยู่ณเมืองกาตกอุทานเหมือนจะนึกขึ้นได้ ฉันยังหมายเหตุไว้ด้วยว่าพวกคุณมีสิทธิ์เลือกคนรับใช้จากที่พักของคนเดินทางสำหรับดูแลหงหาระหว่างพักแรมด้วย คิชันค้อมศีรษะรับก่อนจะหันมาสบตากับไฮโนลิช เอียลิสค่อยๆทอดถอนใจความจริงก็เกือบ3 เดือนแล้วที่พากันออกเดินทางมาจากเดราดันด้วยความหวังว่าไม่ช้าไม่นานจะมีข่าวจากลาซามีใบอนุญาตผ่านแดนมารออยู่ณจุดใดจุดหนึ่งระหว่างเส้นทางผ่านที่กำหนดไว้ หญิงสาว ไม่อยากคิดเลยว่า แล้วก็จะต้องพากันหันหลังกลับยุติการค้นหาร่องรอยของบิดาแต่เพียงเท่านี้ นิมิตและรอมป้าก่อไฟไว้แล้วหน้ากระโจมนอบูไม่ได้อยู่ที่นั่นเมื่อทุกคนกลับไปถึงรอมป้าก็รายงานให้รู้ มีพวกเร่ร่อนตั้งกระโจมอยู่นอกหมู่บ้านออกไปขอรับซาฮิบ นอบูว่าจะลองออกไปพูดคุยดูเผื่อจะได้ข่าวคราวบ้าง เธอจะต้องใช้เวลาเขียนรูปกาปงและลามะเจ้าอาวาสอีกสักกี่วัน คิชันหันมาทางหญิงสาวร่างโปร่งบางที่ยืนนิ่งข้างๆกองไฟ แสงสีส้มจากเปลวเพลิงจับเสี้ยวหน้าหล่อนอย่างเต็มตา แม้ไม่ได้พูดจาก็ไถ่ถามสักกี่คำ ชายหนุ่มก็พอจะรู้ว่าหล่อนเหนื่อยและค่อนข้างเครียดไม่ได้ดังใจอะไรสักหลายอย่าง คำพูดของกาปงก็คงมีส่วนให้หญิงสาวผิดหวังไม่น้อยเลยเช่นกัน คิชันถอนใจใหญ่ หล่อนคงหวังว่าจะได้ใบผ่านแดนไปจนถึงลาซาเลยนั่นทีเดียวกระมัง อีกครั้งที่เขานึกเวทนาหล่อนจับใจทีเดียวแสงตาที่เคยกร้าวแข็งโชนแสงแรงและมักจะเคร่งเครียดเป็นนิจของเขาอ่อนแสงลง แววอ่อนโยนลึกล้ำที่แฝงเร้นวาบไวในหน่วยตาแทนที่ ผู้หญิงคนนี้เกี่ยวข้องผูกพันอยู่ในความรู้สึกของเขามาช้านานมาก อะไรหลายอย่างในตัวหล่อน ไม่ว่าจะเป็นความสามารถเฉพาะตัวนิสัยใจคอที่แม้บางครั้งจะดูดื้อรั้นจนให้นึกขุ่นข้อง แต่เมื่อประมวลความรู้สึกอันจริงแท้ในใจเขาแล้ว ก็คือความชื่นชมยินดีลึกซึ้งดื่มด่ำล้ำลึกมากมายแทนที่ ความรู้สึกเหล่านี้เองที่ก่อเกิดความห่วงใยเอื้ออาทรสารพัดที่จะไหลรินอยู่ในใจเขาอย่างไม่มีวันสิ้นสุด เป็นความรู้สึกสำนึกที่เขาเก็บไว้แต่เพียงผู้เดียวไม่ได้แสดงหรือเอ่ยเป็นวาจาให้หล่อนหรือผู้ใดล่วงรู้แม้แต่น้อยนิด ครั้งนี้ก็อีกเช่นกัน คิชันขยับกายเข้าใกล้อีกนิด นิดเดียวก็พอดีหญิงสาวหันกลับมาเต็มตัว ไม่กี่วันหรอกค่ะ ถ้าฉันทำงานเต็มที่ก็คงจะใช้เวลาไม่กี่วัน ประโยคนั้นบอกความทดท้ออยู่ไม่น้อยเลย เราจะหาทางไปให้ถึงลาซาจนได้ ไม่ว่าใบผ่านแดนจะมาถึงหรือไม่ คำกล่าวนั้นย้ำแน่นหนักจนเอียริสต้องเหลือบในตาขึ้นมองตรงๆนานเต็มทีที่หญิงสาวไม่ได้เห็นแววอ่อนโยนในดวงตาคมปราบคู่นี้ แววที่เมื่อวาบไวปรากฏเมื่อใด ในตาคู่นั้นก็จะดูงดงามล้ำลึกอย่างน่าพิศวง จอร์จคงจะไม่ลืมพ่อง่ายๆหรอกค่ะฉันแน่ใจ ครั้งสุดท้ายที่พบกันก็ดูท่าทีว่าเขาจะเป็นคนดีมีน้ำใจ อย่างน้อยเราก็ไม่ได้ขอร้องในเรื่องที่เขาช่วยไม่ได้ไม่ใช่หรือคะ ก็หวังว่าอย่างนั้นแหละ คิชันตอบสั้นๆมีความผิดปกติเกิดขึ้นในใจเขาอีกแล้วมันวูบวาบเหมือนมีเปลวเพลิงแลบเลียอยู่ในอกในใจ ร้อนรุ่มขึ้นมาทีเดียวเมื่อได้ยินได้เห็นวาจากริยาท่าทีของหล่อนยามเมื่อเอ่ยถึงจังยิมปากินเปล่าหรือจอร์จ ให้คลางแคลงสงสัยขึ้นมาฉับพลัน ภาพต่างๆในอดีตเรียงรายแล้วชายหนุ่มก็เห็นคนตรงหน้าหยิบสร้อยคอเครื่องรางจากกระเป๋าขึ้นมาส่องกับแสงไฟ เสียงพึมพำมาเข้าหูเขาอีกครั้ง จอร์จให้เครื่องรางชิ้นนี้กับฉันค่ะ เขาบอกว่าผู้หญิงธิเบตทุกคนมีไว้ประจำตัว ยังไงยังไงฉันก็แน่ใจนะคะว่าเขาจะไม่ละเลยถ้าได้ข่าวที่ส่งไปทางลาซาอย่างที่คุณลุงได้จัดการก่อนที่เราออกเดินทางครั้งนี้แล้วก็ ขอให้เป็นอย่างนั้นก็แล้วกัน เสียงเขาแค่นไปเล็กน้อยอย่างลืมตัว ความจริงก็หลายเดือนเต็มทีแล้ว น่าจะมีข่าวคราวให้รู้บ้าง ซาฮิบซาฮิบ เสียงกูแต่ไกลก่อนการสนทนาจะจบสิ้นลงด้วยซ้ำเอียลิสปล่อยให้ความแปลกใจ ที่วาบขึ้นมาจากถ้อยคำและน้ำเสียงของเขาจางหายละลายสิ้นทันทีที่นอบูวิ่งมาถึง สีหน้าสีตาและคำพูดที่ร้อนรนตื่นเต้นพรั่งพรูออกจากปากซาฮิบ ผมออกไปพบครอบครัวพวกเร่ร่อนนอกหมู่บ้านซาฮิบ นอบูพูดพลางก็หายใจหอบพลางด้วยวิ่งมาตลอดทาง ผู้หญิงคนนี้กับผัว3คนที่อยู่ด้วยกันบอกว่าเคยเห็นผู้ชายผิวขาว2คนผ่านไปทางจังตังผมให้เขาดูรูปที่ซาฮิบให้ไปด้วย ยังไงอีกพูดไปเร็ว เสียงคิชันซักไซ ไฮนลิชเข้ามาสมทบ เอียริสรู้สึกไปทีเดียวว่าในอกในใจหล่อนเหมือนมีอะไรบางอย่างหนุนเนื่องขึ้นมาอย่างรวดเร็ว เหมือนกับว่ามีธารน้ำไหลแรงเอ่อล้นท้นขึ้นมาอย่างไม่รู้เนื้อรู้ตัวกระบอกตาทั้งคู่ร้อนเผามือไม้ชื้นด้วยเหงื่อที่ซึมซาบตามตัวกันออกมา เขาบอกผมว่าสองคนนั่นมีหนวดเครารุงรัง คงจะบอกได้ยากหรอกครับซาฮิบแล้วมันก็หลายปีเต็มทีซาฮิบคงจะทราบนะครับ จางตังน่ะมีพวกเร่ร่อนมากมาย คิชันพยักหน้าจากหนังสือแผนที่และรายละเอียดที่เขารวบรวมไว้อย่างรอบคอบ เพียงนอบูเอ่ยถึงจางตังชายหนุ่มก็สิ้นสงสัย ไฮโนลิชและเอียริสเท่านั้นที่หันมามองอย่างจะรอคำตอบจากชายหนุ่มด้วยไม่มีใครรู้รายละเอียดต่างๆมากไปกว่าคิชัน ผมคิดว่าเราได้ข่าวที่ต้องการบ้างแล้วล่ะ จางตังเป็นภาษาท้องถิ่นที่ชาวธิเบตเรียกดินแดนทางเหนือของลาซา ผมเคยพูดกับคุณพ่อคุณตอนที่เราศึกษาแผนที่เส้นทางที่จะเดินทางด้วยกัน เสียงคิชันตื่นเต้นไม่แพ้นอบู เมื่อไรเมื่อไรเขาก็ยังเคารพยกย่องฮันสึชไนเดอร์อย่างมากมายอยู่ในใจ ยังสำนึกในน้ำใจไมตรีความเอื้ออารีเยี่ยงพ่อกับลูกที่บุรุษผู้นั้นมีต่อตนอย่างไม่รู้ลืม ตอนที่คุณพ่อคุณอยู่ในค่ายกักกันเฉลยศึก ผมติดสินบนยามที่นั่นส่งหนังสือเข้าไปให้ท่านอ่านหลายเล่ม เรื่องเกี่ยวกับธิเบตทั้งนั้นเลยเราศึกษาเส้นทางเดินทางหนังสือพวกนั้น น้ำใสๆอุ่นจัดเอิบอาบวาบวับอยู่ในหน่วยตาของเอียลิส คำบอกเล่าของชายหนุ่มพาให้หญิงสาวนึกถึงพ่อ พ่อผู้เป็นสุดที่รักเป็นปราการแข็งแรงในดวงใจหล่อนมาแต่เล็กแต่น้อย นึกไปถึงความลำบากทุกข์ทรมานของพ่อนานับประการ เราพูดกันถึงเรื่องที่หลวงพ่อโจฮันกลือเบอร์ปลอมตัวไปกับกองคาราวานลักลอบผ่านแดนเข้าไปจนถึงลาซาเมื่อ300 ปีมาแล้ว เรื่องนี้เหมือนกันที่คุณพ่อคุณสนใจแล้วก็เลยพูดกันถึงจางตังเพราะทุ่งราบทางเหนือที่ว่านี่จะมีแต่พวกเร่ร่อนไปมาอยู่อาศัยถ้าไปทางซิกัตเส ก็จะต้องพบกับเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นมากมายเชียวแหละ ซิกัตเสที่คิชันเอ่ยถึงเป็นเมืองใหญ่ที่สองรองลงจากลาซาในธิเบต เอียริสรู้ดีหล่อนศึกษาแผนที่และอ่านเรื่องราวต่างๆจากหนังสือมาบ้างแล้วตั้งแต่ได้ข่าวการหายสาบสูญของพ่อ ถ้าอย่างนั้น ไฮโนลิสเองก็รู้สึกว่าหัวใจของเขาเต้นเร่าเต้นแรงขึ้นมาทีเดียว คุณคิดว่าพวกเร่ร่อนที่นอบูไปพบ คงไม่ได้กุเรื่องให้นอบูฟัง ไปกันเถอะ คิชันขยับตัว ถ้าไม่ไปพบด้วยตัวเองก็คงไม่สิ้นสงสัยกันละคุณ จิกเม่ ชายหนุ่มสั่งให้ชายชาวธิเบตที่ว่าจ้างมาให้ทำคบไฟ กระโจมขนจามรีของพวกเร่ร่อนที่นอบูนำทางไปนั้นอยู่ห่างจากหมู่บ้านพอควรทีเดียว เอียริสเคยอ่านเรื่องราวที่ชาวธิเบตบางกลุ่มมีสามีภรรยามากกว่าหนึ่งคนมาแล้ว จึงไม่ใช่เรื่องที่หล่อนจะแปลกอกแปลกใจอะไรนักหนาต่อไป หากการอ่านเรื่องราวเหล่านี้จากตัวอักษรก็ยังไม่เท่ากับการที่ได้มาพบเห็นกับตาตัวเองอย่างนี้ หญิงสาวเจ้าของกระโจมอายุไม่เกิน25ปีหน้าตาสะสวยดูอ่อนวัยและยิ้มย่องผ่องใส ต้อนรับทุกคนอย่างคาดไม่ถึง แม้ว่าเอียริส จะจดจ่อกับข่าวคราวของบิดา หล่อนก็ยังมีแก่ใจจะสังเกตสังกาการแต่งกายของหญิงสาวตรงหน้า ผู้หญิงคนนี้มีวิธีแต่งเนื้อแต่งตัวที่ผิดแผกไปจากภรรยาของกาปงแห่งเมืองกาตกอย่างขาวกับดำนั่นเลย ไม่มีผ้านุ่งที่ทอจากผ้าขนสัตว์ ไม่มีเสื้อไหมสีสดสวยและเครื่องประดับหรูหรานอกจากเสื้อตัวยาวกรอมเท้าที่ตัดเย็บจากขนแกะเท่านั้น หล่อนไว้ผมเปียยาว ผมดำเป็นมันสลวยที่ถักเป็นเปียแน่นเปรี้ยนั้นประดับประดาด้วยเปลือกหอยแมลงภู่เหรียญเงินและเครื่องประดับผมถูกๆที่พ่อค้าเร่คงจะขนมาขายจากอินเดีย เป็นครั้งแรกอีกเหมือนกันที่เอียริส ต้องลิ้มรสน้ำชาแบบธิเบต ชาร้อนๆที่ใส่เกลือและเนยรสชาติของมันพาให้หญิงสาวคลื่นเหียนไม่น้อยเลย ไฮโนลิชและคิดฮันก็คงจะต้องรู้สึก หากไม่มีใครเอื้อนเอ่ยหรือแสดงให้เจ้าของกระโจมรู้สึก ภายในกระโจมขนจามรี มีขนสัตว์ปูทางทับบนพื้นและกองไฟที่สว่างโพลงให้ความอบอุ่นตลอดเวลาที่ขาดไม่ได้ก็คือแท่นบูชาและตะเกียงน้ำมันเนยพร้อมด้วยรูปของดาไลลามะ จบ บทที่54เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆนี้กรุณากดติดตามกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่ๆมา และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และท่านสามารถแสดงความคิดเห็นคำแนะนำติชมได้ใต้คลิปข้างล่างนี้ขอบคุณค่ะ